อย่าทำให้พนักงานผิดหวัง เพราะอยากประหยัดเศษเงิน
เศษเงินนี่หมายความว่ายังไง ถ้าไม่ใช่เพราะเงินจะทำธุรกิจทำไม คุณจะไม่รับเงินหรือไงฮะ ฮะ ฮะ นี่นี่ นี่ คุณเป็นใคร
สวัสดีค่ะ จาก ดี แอล Communication เจียงตาหลิน
มาจาก ดี แอล Communication เหรอ ผมถูกปล่อยข่าวเฉาว่อนในเน็ตไปหมดแล้ว ทำไมเพิ่งมา ฮะ ไอ้ที่คอยให้ดูความเห็นสาธารณะนี่ยังไง ฮะ เวลาเกิดอะไรขึ้นเราต้องเป็นคนบอกคุณเหรอ แล้วผมจะจ้างคุณไปทำไม
ขอโทษจริงๆค่ะ
บริษัทคุณพยายามสลัดเราออกเหรอ ส่งเด็กแบบนี้มาได้ยังไง ว่ามาสิ บริษัทคุณคิดยังไง
จนถึงตอนนี้ โพสต์ของหลี่จิ้งโหรบนหวยปอ เป็นโพสต์ที่มีคนค้นหามากที่สุด ยอดแชร์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ครั้ง จำนวนคอมเมนต์
พอแล้วพอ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  พูดอะไรที่มันมีประโยชน์หน่อย อันนั้นเรารู้หมดแล้ว
สิ่งที่แย่ที่สุด ไม่ใช่แค่ความเห็นสาธารณะ ที่เกิดจากโพสต์หลี่จิ้งโหรนะคะ อีกอย่างฉันรู้ว่าบริษัทของคุณกำลังจะปล่อยเกมใหม่อาทิตย์หน้านี้ ถ้าเอาสองอย่างมารวมกัน บริษัทคุณก็น่าจะเสียเปรียบ
สวยมากเลยคุณโจ ฝีมือดีขึ้นมากเลยนะ ท่าทางวันนี้ผมจะแพ้อีกแล้ว
แพ้ในเกมไม่เป็นไร สำคัญคืออย่าขาดทุนในธุรกิจ
<laughs> ถูกต้องแล้วถูกต้อง คุณพูดถูกแล้ว คุณโจนี่เป็นช่วงเวลาสำคัญของ New Face เราจะระดมทุนซีรีส์ซีสำเร็จไหม ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณยินดีช่วยแค่ไหน
เรื่องนี้คุณไม่ต้องห่วงหรอก ผมชื่นชมพวกคุณมาตลอดนะ มีอีกอย่าง ได้ข่าวว่าภรรยาวิศวกรบริษัทคุณที่เพิ่งเสียชีวิตกำลังวีนแตกใหญ่โตเลย เวลาแบบนี้ เราจะให้ไฟไหม้ในสวนหลังบ้านไม่ได้นะ
ถูกต้องครับ อ๋อ คุณโจ ผมขอตัวรับโทรศัพท์นะครับ ว่ามาสิ
คุณเหลย ผมมีเรื่องจะรายงานให้ทราบนะครับ เออเรื่องหยางหม้อนะครับ พูดตามหลักกฎหมายแล้วเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ภรรยาเขาดันไปก่อเรื่องเอาไว้ในเน็ตนะสิ บังเอิญว่าเรากำลังจะปล่อยเกมใหม่พอดีนะ ฝ่ายกฎหมายก็เลยแนะนำว่า
คุณเหลยคะ ฉันว่าเราควรจะจ่ายเงินให้กับหลี่จิ้งโหรรีบจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดเถอะค่ะ
ชดเชยเท่าไหร่ถึงจะเหมาะ
ก่อนหน้านี้เราบอกว่าจะจ่ายเงินเดือนสามเดือนเป็นค่าชดเชย แต่เธอไม่พอใจ
เขาได้เดือนหนึ่งเท่าไหร่
ไม่นับโบนัส เดือนละ สองหมื่นสามพัน หยวน สามเดือนก็น่าจะประมาณ เจ็ดหมื่น หยวน
<coughs> คุณเหลย คุณหมายถึง
ให้ไปหกเดือน อันนี้มากสุดแล้ว
คุณเลยคะหลี่จิ้งโหรร้องเรียนผ่านเวยป๋อเพราะว่าเธอเป็นแม่บ้าน พออย่างม่อจากไปเธอก็ขาดเสาหลัก ถ้าคิดในแง่มนุษยธรรมจ่ายเยอะกว่านี้อีกได้หรือเปล่าล่ะคะ
ใครพูดอะ คุณเป็นใครเนี่ย
อ๋อฉันมาจาก ดี แอล
มนุษยธรรมอะไรของคุณไม่ทราบกันนะฮะ
อ้าวคุณเหลยเอ่อผมเข้าใจที่คุณพูดนะครับแค่นี้ก่อนนะ ฟังนะ ผมจะหาทางโน้มน้าวคุณเหลยให้เพิ่มค่าชดเชยเป็นสิบเดือน คุณคิดหาทางทำข้อตกลงกับหลี่จิ้งโหรก็พอแก้ปัญหานี้ให้เร็วที่สุดคุณเหลยกำลังระดมเงินทุนอยู่เราต้องไม่สร้างปัญหาให้เขาเข้าใจหรือเปล่า
ได้ค่ะ
ส่วนคุณ บอกให้บริษัทคุณช่วยคิดหาทางแก้เอาไว้ด้วยนะ ออกแถลงก่อนเลย เราจะต้องแถลงก่อนพรุ่งนี้เช้าด้วยนะ อย่ารับเงินแล้วไม่ทำงานสิอะ แค่นี้ละ เลิกประชุม
คุณจินน่ะ เป็นคนอารมณ์ร้อนแบบนี้นะคะอย่าเก็บมาใส่ใจเลย
ไม่เป็นไรค่ะ